ประวัติของเลขมันนี่สิปล่อย50งวดบ่พลาด เชื่อหรือบ่เชื่อ
โอ้ก็เสียแล้วเนาะพ่อเอ้ย บ่เสียจังไดมันถูกมาพอแฮงน่ะ
เงินที่ถึงอีก ใครอยากรู้ตัวเลข ตาทองสุขก่อนผู้ใดทั้งสิ้น ให้กดติดตาม ช่อง บุญนำโชค
ครับเฮ็ดมาโดนปานใดแล้วเลขพ่อตั้งแต่เฮ็ดเลขตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นนั่นพุ่นบ่
ฮะ อันนี้ ตั้งแต่โดนแล้วล่ะหลายกับหมาน้องเพชร หาบอกแล้วคนที่แถวนี้จนดังมากแล้ว
ซั่วสิได้หลายสูตรปานนี้ให้ว่าเฮ็ดมาตั้งแต่พุ่นล่ะติ
รอดตาย
อืม ซั่วสิถูกซั่วสิแม่นก็ได้
เชื่อไหม
อืม
กันมันบ่แม่นบ่จำนายดอก
ครับผม
ของแท้จังนาย
เออ
อันบอกเสียงวดทีนึง โอ้ยเอาไปหามากินรถ
ครับ
เดี๋ยวบอกก็ยังสิงวดทีนึง
ครับ
บอกดอๆไปบอกเรื่องอ่ะ
ครับ
ผู้ข่าวบอกถึงงวด
มื้อเช้าวินว่าติมื้อเช้านี่
บ่ได้ยินคนหลายปวดหัวหนีมานอน
ว่าเพิ่นได้เฮ็ดเลขชุดนี้แล้วน่ะฝันดีบ่พ่อตั้งแต่เฮ็ดเลขชุดนี้มาแล้วฝันดีบ่เป็นตะเข้าบนล่าง
ฟันจะไปทางป่า
ฮะ
จะไปทางป่า ไปไม่รู้
ครับ
ไปส้มนางสวรรค์จุพุ่น
อืม
บ่อยากให้ลงมา
อืม
นะ บ่อยากลงมา
ครับ
วันนี้เชียงบินไปหับบ่
อืม
กลับลงไปบ้านมันน่ะ
อืม
จักบ่ได้ไปหับกันไม่รู้ จะว่ามาปรับฮอด พ่อนาทีฮอดนี่แม่
อืม
เป็นคำนิมิตได้ล่ะ จิตคนนี้ เดี๋ยวนี้ไปกรุงเทพก็ฮอดแล้วฮอดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผมครับ
เป็นน้ำดวงจิตอ่ะ
อืม
เดี๋ยวสิไปพระรามฮอดแล้ว
ครับ
แล้วกรุงเทพฮอดแล้ว
ครับ
คนพี่น้องเร็วก็เสียง
เร็วกว่าเสียง
จิตคนเร็วก็เสียง
จิตนี่
ดวงจิตเราเร็วก็เสียง ถึงเวลาเด้อเวลาคิดไปฮอดแล้ว มาเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้ว
อืม
นะเมื่อเจ้าเดี๋ยวไม่ เนี่ยก็ดีแล้วล่ะ
จิต จิตมันไปเร็วเนาะพอนะ
เบิ่งดูคิดดูกรุงเทพฮอดแล้วตัว
อืม
พัทยา ไปซาอุฮอดแล้ว
อืม
กินเกลือกูทุกอย่าง
อืม
นี่เรากินนั่น มาว่าซั่น กูจะไปกรุงเทพฮอดแล้ว
อืม
ขี่รถหามึงฮอดไปแล้วคิดฮอด
ครับ
มึงก็มาแล้ว
ครับ
แม่นบ่ ว่า เขาทำมาได้บ่
อืม
กินเดี๋ยวกินแล้วสิ กูจะฆ่ามันนี่มันบ่ฆ่าเขาแล้ว
อืม
แม่นบ่
ครับ
โอ้กูบ่หาปลาไปแล้ว กินเขายังไปซื้อปลาเสียมาแล้วก่อนเขาแล้ว
ครับ
เขาธรรมะได้บ่เนี่ย
ครับ
บ่เลยที่ผู้ขาเรียนธรรมะจบ
ครับ
บ่ย่านธรรมะมาหากับบ่ย่านมาหากัน
ครับ
เทศน์กันมือสู้กันสอนธรรมะก็ได้
ครับ
สอนมานะพุทธา วิสัชนา
ครับ
พุทธธรรมวิสัชนาตอบ
อืม
คำว่าพุทธาวิสัชนาเทศสอนธรรมะ พุทธาเฮาวิปัสสนาตอบกัน
ครับ
ทางธรรมะก็บ่ย่านเทศ
ครับ
ปัจอาตมาจะทำพุทธาวิสัชนาถามอาจารย์ทองสุขหน่อยพะนะ
อืม
เอาตอบฉันมาถามมาปัญหาเนี่ยทำ
ครับ
อาตมา จะตอบให้
ครับ
ไม่ย่าน
อืม
พุทธาวิสัชนาถามกันพระ
ในนักธรรมใดพ่อ
ทำสิเด็ก
ธรรมเอก
นักทำสิเด็กตอบมาหาแล้ว
นักธรรมชั้นเอก
นักทำเด็กหายาก้
โอ
วัดที่เจ้าสอบได้
ว่ามีนธรรมดาตัวนี้
ที่โตไปสอบที่ประจักษ์จังหวัดขอนแก่น นับสมิทสอบมัชฌิวา
ครับ
มัชฌิมวาดอุดรธานี
ครับ
ไปเป็นพระ
อืม
พระก็สอบ150 องค์ได้2 องค์
ครับ
ที่นั่น
ครับ
แล้วก็ไปเรียนใบลายวีก่อนปูลิงนักปูกสิงอิทธิลิงไปที่ละ
ครับผม
ปูลิงนักปูลิงอิทธิลิง
อืม
ปูนิ่งเพศหญิง นักปูลิงเพศชาย
ครับผม
อิทธิลิงปูลิงนักปูลิงไม่ใช่เพศหญิงเพศชาย
ครับผม
อันนี้โคกระเทยดอก
ครับ
นักปูสกลิง
อืม
ที่ชวดไม่ใช่ก่อนก็ได้บาลีแล้วก็
มันหลายอย่างหลายแนวที่
สมาธิตัดทิศ
อยู่ในอีพอนี่
คำหลายๆข้อสมาธิทิศก็ได้ นั่น นั่นนั่นนั่น เห็นไหม เขาธรรมะได้ไหม เดี๋ยวเทศน์ฟังอยู่
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแน่นอยู่ในตัวอีพอนี่หมายถึงว่าความรู้
ผมจะมึงคนเนี่ย
รู้จักกู้แนว
ภาษาอังกฤษก็ได้เขียน
เออเลขแห้งคัก
เขียนครับ
เลขแห้งจัง
ทั้งจังเรียกจิตตัวไปมึงที่หนีไปไหน
ครับ เลข100ตัว คัดให้เหลือ
บ่
เลข100ตัวคัดให้เหลือ6ตัว
ประกอบแล้วตัวเขียนเรียกเหลือ10ตัว
ครับ
มึงที่หนีไปเสียว่า
คักซ้ำไหนสันติ
เท่าไหร่
งวดนี้สิปล่อย52งวดว่าติพอ
56 งวดบ่พลาด
โอ้56งวดบ่พลาด
มันจะพลาดได้บ่
อืม
มันพลาดไม่สู้หารรถหวยบ่แม่น
มันเข้ามาแล้ว56งวด
บ่ผิด
งวดต่อไปนี่คืองวด5ที่57สูตรนี้วันต่อไป
เฮ็ดสอนแล้วบ่ผิด
อืม
ที่สิปล่อยงวด
ครับ
อันบักเอาบัก10 งวดเอาทางหลังเขียนนี่ก็ได้
ครับผมกันที่ซื้อซ้ำ10งวดนี่
เอาทางหลังเขียน
เอาทั้งหลังเขียนเลยเด้มือไปข้างหลังเขียนโลด
ถึกเลย เอาทางหลังเขียน
อืม
ภาษา10 งวด
ครับ
ถึงงวด10 งวด
ครับ
ใครเป็นหลวงปู่โอ้ยบอก10 งวดโอ้ยรถจอดจังหวัดแล้ว
<laughs> ว่าบ่อึดแล้วติ
เงือดบ่หาที่มูว่าบ่ผิดอ่ะ
ครับโอ้ยก็เงียบนั่นล่ะเนาะ
ว่าเนี่ย
ครับ
อย่าพากันเต้นมันจะคอหัก
ครับ
ได้ยินบ่
ว้ายงวดนี้เอากันก็สิมาลุ้นนำคือเก่าล่ะพอแต่ว่าจักสิกล้าลงรถคือบ่มึง
มาแล้วมาที่13เลยจ้ะ ฮึบ
ลงรถ
เด็กเต้นยังไงคอหักเนี่ย
17 17งวดนี้เลขออก17พอ
17มันจันทร์
งวดนี้เฮ็ดยากบ่อันเลขออกวันที่17เฮ็ดยากบ่ว่างวดนี้
ยาก
บ่
เลขนี่ซับซ้อนเสียเหลือเกิน
บ่
แต่ว่าก็ได้คือกัน
โอ้
มึงจะซับซ้อนไม่เฮ็ดได้
ครับ
นะ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยว
งวดนี้มันออกวันที่17มันออก17แล้วบัดนี้มันไปออกวันที่เท่าไหร่อีกบุบัดนี้ ออกวันที่1บ่เหรอบัดนี้ฮะ
เออ
ออก17แล้วไปออกวันที่1นี่เนาะ
ปิดไม้มกราแล้ว
ครับผม
65แล้ว
นี่ล่ะมันมีคาดเคลื่อนตั้งแต่ช่วงปีใหม่กับมกรานี่ล่ะคาดเคลื่อนอยู่สองงวด
คาดเทียงบ่ย่าน
ครับ
เฮ็ดไปหมด
ครับ
มึงที่คาดเทียนพ่อสอนไหนก็ไม่รู้
ครับ
วันนี้ก็ไม่รู้
ครับ
เรียกผู้ขาบ่คือเบิ่น
ครับ
แล้วก็ถามเรียกอาจารย์ใช้หมอ
ครับ
มันก็มาเทเรียกอาจารย์มาหากินน้ำเขาหมู่โง่หรอกผู้ขาเฮ็ดเอง
ครับ
นะ
ครับผม
ผู้ขาว่าถามเลขสำนักนั้น
ครับ
แล้วตอนนี้ วันพุธวันปีบ่เคยไปถามไป
ครับ
เลขคำนวณผู้ขาเอง
ครับผม
ถึงทุกงวด
ถูกทุกงวด รวยทุกงวด
เรื่องทุกงวด
ครับ
บ่ถือวันนี้แล้วหมดแล้ว มันไม่ได้สู
ครับ
เอาบอก8 ชั่วโมงบ่
เอานี่ละเอาราคา16งวดนี่ละพ่อ
8 ชั่วโมงบ่พลาดเอาอยู่บ่
เอาคือกันแต่ว่าเอางวดนี้ผ่านไปเห็นก่อนงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ซั่นนะ
เอาบอก 4 ชั่วโมงบ่พลาดบ่
มันมีจักสูตรทั้งเบิดพ่อ
20สูตร
โอ้ย
20สูตร
ไอ้ว่าปีหนึงใส่บ่เบิด
บ่หมดเอา14สูตรบ่พลาดบ่ โอ้ยภาษาบอกเลย14สูตรบ่พลาด
ไอ้ว่า อืม
14 40งวดบ่พลาดก็ได้เอาบ่
แต่ว่าเวลาปล่อยเฮาก็หมุนเวียนเปลี่ยนสูตรนั้นสูตรนั้นไปเรื่อยบ่พ่อ
เอาประกบกัน
เอาโอ้เอามาประกอบกันเอาสูตรนั้นมาใส่สูตรนี้เอาสูตรนี้มาใส่สูตรนั้น
เออ
หลายสูตรมาผสมผสานกันมาผสมผสานกัน
มันก็เลย ได้ เคยมีสูตรเดียวบ่คุ้มพี่น้อง
อืม ว่าแม่นอยู่แม่นอยู่ปู่
แต่บ่นี่สิสูตรเดียว
ครับ ครับ
โคโลบ่ได้
ครับ
นะ อย่าไปใช้สูตรเดียวบอกคน
ครับ
แล้วก็เตะหำ
เอาสิไม่สวาม
ไม่ช่วยนี่หรอก
เออ
เขาด่าแม่พร้อม
เออ
แล้วกูเสียเงินปะนะ
เออ
บ้าหมอนี่สำคัญ
เออ
สูตรเดียวสองสูตรที่บอกคน
ครับ
อาจารย์ต่างๆประเทศไทย
เออ
ไม่ได้ลูกค้า
ครับ
20สูตรพุ่นน่ะ
ครับ
ห่วย อาจารย์น้ำตาเด้อบ่ได้ประมาทพวกท่านนะ
ครับ
อาจารย์น้ำตาเรียกเกียรติผู้ขาเด้อ
ครับข้าเจ้าบ่เครียดดอก
บ่ได้ประมาทอาจารย์เด้อ
ครับ
ผู้ขามี20สูตรเลข
ครับ
อย่าเรียนนะบ่ผู้ขาบอกสิสงวดหัวใจบ่
เออ
หยุด ไปด่าเขา
เออ
ตัวนี้สิ
ครับ เอาสั้นๆตัวเนาะพอเนาะ
เออ
ได้หยังกินแรงล่ะนะ
เพราะท่านเบิ่ง
บ่ นี่แหละครับ FC ครับก็เป็นคำเว้าคำจาจากคุณตาทองสุขสำหรับคลิปนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อจังไรก็ยังคงที่นะครับ วันที่14นะครับสิปล่อยตัวเลขสู่โลกโซเชียลให้พ่อพี่น้องได้รับรู้ถึงตัวเลขสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้องคลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่มีความเคลื่อนไหวจังไดติดตามกันต่อครับ สวัสดีครับ